ตลาดนัดสนามหลวงเกิดขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ในช่วงที่ประเทศไทยเกิดภาวะข้าวยากหมากแพง ประชาชนหาซื้อข้าวของเครื่องใช้ลำบาก เกษตรกรก็เดือดร้อน จอมพลป.พิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรีในขณะนั้น จึงส่งเสริมให้จัดตั้งตลาดนัดขึ้นในทุกจังหวัด เมื่อมีเหตุต้องใช้พื้นที่สนามหลวง จึงย้ายตลาดนัดไปที่พระราชอุทยานสราญรมย์ แต่เพราะการจัดการที่ไม่ถูกสุขลักษณะ จึงต้องย้ายออกมาปลูกเพิงสร้างแคร่ จัดที่ถนนราชินีบริเวณคลองหลอด แต่เกิดภาพไม่งดงาม จึงย้ายกลับมายังท้องสนามหลวง เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเอ็ด เมื่อกรุงเทพมหานครต้องใช้พื้นที่จัดงานพระราชพิธีสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ สองร้อย ปี จึงได้ปิดตลาดนัดสนามหลวง เมื่อวันที่ สอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า และย้ายตลาดนัดมายังสวนจตุจักรจนถึงปัจจุบัน กรุงศรี ร่วมสืบสานความเป็นไทย